กราบสวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้ก็กลับพบกับเจ้เฮ ชาแนลนะคะ วันนี้จะเล่นเกมพยัคฆ์แห่งโชคลาภนะมันเพื่อเป็นการไม่เสียเวลามาเริ่มต้นกันเลยเนาะ วันนี้มีงบมาแค่สี่ร้อยเนาะวันนี้มีงบมาแค่สี่ร้อยเนาะ โอเคเราเล่น bet เท่าไหร่ดี bet สี่ bet ห้าดี bet สามเนาะมามาเริ่มต้นกันเลยเนาะ สิบหมุนก่อนเปิดหัวสิบหมุนก่อนเลยเนาะมาจ้าสปุย สะสมวายค่ะซองแดงเข้าโอเคสวย มาต่อเนื่องนะคะมาอย่างต่อเนื่องวันนี้พี่เสือนะคะวันนี้มาเล่นพี่เสือนะคะมาดูกันว่าพี่เสือเขาจะให้เราแค่ไหนก้อนทองค่ะโอเคสวยจ้ารางวัลก้อนโตนำเข้านะจ๊ะรางวัลก้อนโตนะจ๊ะ เลิศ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 เลขสวยด้วยหกหกนะจ๊ะหกหกจ้ามาต่อจ้าลูก เล่นมาฟังสนุกความบันเทิงนะคะไม่สนับสนุนให้เล่นกำนันนะคะโอ้โหรางวัลก้อนโตเข้าอีกแล้วจ้าเขาก้อนทองอีกแล้วจ้าพี่เสือเขาให้แต่เช้าเลยพี่เสือเขาให้จริงนะจ๊ะ มาจ้ามาจ้าอีดอกหนึ่งร้อยยี่สิบบาทก็ถือว่าโอเคอยู่ มาจ้ามาต่อลูก วายเต็มดุมค่ะเก็บค่ะสะสมไปเรื่อยนะจ๊ะ เราจะเอาเกมของค่าย พี จี มาอัปเดตตลอดนะจ๊ะสำหรับใครที่ชอบนะคะฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ด้วยนะจ๊ะ มาสามสิบหมุนค่ะมาสามสิบหมุนแบบเบาๆนะจ๊ะมาสามสิบหมุนแบบเบาๆค่ะประทัดมามุ้ยไม่มานะจ๊ะไม่มามาลุ้นกันต่อค่ะอีดอก เก็บไว้ค่ะจัดไปจ้าลูกสาวแม่เต็มดุมค่ะ โอเคให้อะไรมึงให้กูเท่าไหร่เจ็ดสิบห้าบาทโอเคค่อยยังชั่ว ค่อยยังชั่วเลยจะดีขึ้นนะคะ สำหรับใครที่ชื่นชอบนะคะฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe นะคะ ให้ช่อง เจ้เฮ ชาแนล ด้วยนะคะ มาต่อนะคะเราจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์ด้วยนะคะเราจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์ด้วยนะคะฝากกดด้วยนะจ๊ะเผื่อใครอยากได้โปรโมชั่นเด็ดนะจ๊ะอยากได้เครดิตฟรีกดลิงก์เลยจ้าตามนี้โอเคก้อนทองเต็มดุมค่ะ เข้ามาอย่างต่อเนื่องเลยจ้ะสู้สุดใจค่ะเข้ามาอย่างต่อเนื่องจ้ะหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะเก็บน้อยเก็บนิดเก็บไปเรื่อยๆจ้ะไม่รีบจ้ะมาต่อค่ะก้อนทองเข้าอีกจ้ะ สวยจ้าอีดอก โอเคหกสิบบูทค่ะหกสิบบูทนะคะจัดไปสวยๆมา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 อีกไหม นานปุยมุยอ่ะ โอ้ยนานปุยปะ เก็บวายค่ะ ทรงนี้จะเล่นคล้ายๆกับวัวกระโดดนะ ใช่ไหม อ่าประทัดมาโอเคมาน้อยแต่ขอให้มาดีกว่าไม่มานะจ๊ะโอเคค่ะถุงเงินค่ะ สวยจ้ะเก็บไว้ไปจ้ะลูก เก็บไว้ไม่ว่านะคะแต่ขอให้ได้หน่อยนะจ๊ะนานปุยมุยอ่ะ บทจะไม่ให้ก็เงียบเลยนะจ๊ะอีดอก บทให้นี่ก็เข้าไม่หยุด วายค่ะโอเคค่ะเชื่อมสวย โอเคสิบเก้าบาทก็ค่อยยังชั่ว มาต่อนะจ๊ะยังต่อเนื่องนะจ๊ะยังต่อเนื่องโอเคค่ะ สวยค่ะเชื่อมต่อรวมก้อนโตก้อนนี้อยู่ประมาณ เท้ารุยหกสิบบูทนะจ๊ะหกสิบบูท โอเคมาปรับเบ็ดกันเอาเบ็ดห้าบาทไปเลย มาสักสามสิบหมุน อ๋อย เล่นเพื่อความสนุกความบันเทิงนะคะอย่าไปซีเรียสกับมันนะคะสำหรับใครที่ชอบฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ด้วยนะคะให้ช่อง YouTube นะจ๊ะช่องเจ้เฮ CHANAL นะจ๊ะ มาค่ะก้อนทองค่ะสามแถวค่ะก้อนทองสามแถวดูซิว่ามันให้เราเท่าไหร่ ก้อนทองสามแถวดูซิมันเท่าไหร่อ่าหนึ่งร้อยบาทก็ค่อยยังชั่วอยู่ โอเค มาอย่างต่อเนื่องนะคะโอเคเก็บไว้ค่ะ ไม่มีพี่เสือกระโดดมั้งหรอมีมุ้ย เล่นเพื่อเป็นแนวทางนะคะเด็กที่มีต่ำกว่าสิบแปดปีควรมีผู้ปกครองแนะนำนะจ๊ะ มาต่อค่ะอีดอก โอเคค่ะ ดูซิมันหักไว้ให้เราเท่าไหร่หนึ่งร้อยเท่ากันนะจ๊ะหนึ่งร้อยเท่ากันโอเค มามามา เก็บไว้ไปเรื่อย มามุ้ย โอเคมาต่อ มาต่อแต่เนี้ยวายสองตัวมันให้เท่ากันป่ะเท่ากันอีกแล้วโอเคเขายังชั่ว เฮ้ยให้หน่อยดิ ก้อนทองจ้าโอเคหนึ่งร้อยบาท จุดไปแบบสวยๆ โอ้ยเอาจริงนะพี่เสือไม่กระโดดเลยอ่ะ เกินปุยเอาจริง โอ้ยนานไปป่ะอีดอก มาค่ะ โอเคจัดไปก้อนทองจ้ะหนึ่งร้อยบาทนะคะโอเคค่อยยังชั่วค่ะเก็บน้อยเก็บนี้นะจ๊ะเก็บไปเรื่อยเก็บน้อยเก็บนี้เก็บไปเรื่อยนะคะเก็บน้อยเก็บนี้เก็บไปเรื่อยจ้ะอีเหี้ย หนักๆหน่อยโอเค ต้องการพี่วัวกระโดดเลยเนี่ยไอสัตว์มันไม่กระโดดเลยเนี่ยเฮ้ยไม่ใช่ต้องการพี่เสือกระโดดเลยเนี่ย มึงไม่กระโดดให้กูเหมือนกับพี่วัวเลยเหี้ยเก็บไว้ไม่เยอะ โอเคไม่ฝืนดีฝ่าเนาะไม่นอนมันละสับคลิปนี้เพียงพอแล้วเนาะงบห้าร้อยนะจ๊ะงบเอ้ยไม่ใช่งบนี้งบสี่ร้อยนะจ๊ะงบสี่ร้อยนะคะปั้นได้เจ็ดร้อยบาทเลยโอเคแค่นี้แหละไปพบกันคลิปหน้านะจ๊ะบ๊ายบายจ้ะบุยบุยบุยพอละ